พี่ย้งนะครับ น้อง mookmai และน้องพีชนั่นเองสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับสวัสดีพี่ย้งสวัสดี mookmai สวัสดีน้องพีนะครับ
สวัสดีครับพี่เชาวแล้ว
ครับ
วันนี้มาครบองค์เลย
ก็สวัสดีครับ
ครับ
นะครับ ผู้กำกับนะฮะนางเอกของเรื่องพระเอกของเรื่องกับวัยรุ่นพันล้านวันนี้เป็นยังไงบ้างครับพี่ย้งวันแรกครับ
ก็รายได้ใช่ไหมครับ
ฮะ
ค่อนข้างใช้ได้เลยครับกับสถานการณ์แบบนี้นะครับ
ใช้ได้เลยใช่ไหมครับ ครับผม
ถือว่าดีเลยครับ รู้สึกคือรอบแรกเนี่ยประมาณ 400,000 กว่าบาท
ครับผม
ก็อยากจะขอบคุณนะที่สถานการณ์ยากลำบากแบบนี้คนยังออกไปดูหนังเราอะไรเงี้ยครับ
ครับ ครับผม
ใช่ตอนนี้กำลังอยากจะถามเลยว่ามีความกังวลอยู่
ครับ
เออกลัวหรือเปล่าพี่
หรือเปล่าเพราะว่า มันประจวบเหมาะกับช่วงเวลาสถานการณ์ที่เป็นแบบนี้ด้วย
มันมาพร้อมกันเลยเนอะ
มา
ใช่
หนังกับน้ำเนี่ย
พร้อมกัน นะฮะถ้าเป็นหนังไทยใครก็ใจไม่ดี
ครับ
นะครับผมตรงนี้พี่ย้งรู้สึกไงบ้างฮะ
จริงๆก็กลัวทั้งบริษัทเลยครับ
ครับ
ครับ
แล้วก็คุยกันแล้ว แล้วเรารู้สึกว่าเราหนังเรามัน พอดีเราดูแล้วเรารู้สึกว่ามันมีแง่มุมในการให้กำลังใจแล้วเราไม่อยากเลื่อนหนีไปไหนเพราะหนีไปก็หนีไปไหนก็ไม่ได้ฮะ
ครับ อืม หนีไม่ได้พี่
ฮะ
ใช่ครับ ก็รู้สึกว่ายืนยันที่จะฉายดีกว่า
ครับผม
แล้วก็อยากเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ให้กำลังใจคนดูหนังไทยครับ
ใช่
คือช่วงจังหวะที่ความรู้สึกแบบนี้
ถูก
ครับ
เข้าไปดูเรื่องนี้เนี่ยก็จะได้อะไรสอนกลับมาด้วยแล้วก็ได้อาจจะได้
ครับ ครับ
inspiration ในเรื่องของการให้กำลังใจ
ครับ
สำหรับคนที่เข้าไปดูด้วย
ครับ
อืม
นี่เก๋มาก
เก๋มาก
ถือว่าดูเรื่องนี้แล้วรับรองว่า ทันสถานการณ์ช่วงนี้เลย
คือท้อได้ครับ หลายคนบอกว่าท้อจัง แต่ก็ท้อได้แต่อย่าถอยเข้าไปดูเรื่องนี้เนี่ยถอยไม่ไหวแน่เพราะแรงบันดาลใจมันดันขึ้นมาถึงคอหอย
ถูก ใช่ครับ ฮะ ดูซิว่าเขาทำยังไงถึงประสบความสำเร็จกัน
ถูก
ครับ
นะครับอ่ะถามหน่อยนึงเป็นห่วงมากแต่ละคนน้ำโอเคใช่ไหมครับที่บ้านครับ
นะครับอ่ะ
ครับโอเคครับผม
โอเคนะครับ
น้องพีชน้ำไม่น่าจะท่วมที่บ้านนะครับผม
อ่า
เพราะอยู่ชั้นบนสุดเลยนะครับผม
คือถ้าเกิดพีชน้ำท่วมถึงเนี่ยไปหมด
ไปกันได้ไหม
พวกพี่คงอยู่ข้างล่างดำน้ำกันเป็นแถวแล้วครับ
เราก็คงไม่รู้ว่าจะต้องเอาหน้าที่ไหนมาเงยสู้ดินอีก พี่ย้งโอเคนะครับ
โอ้
โอ บ้านโอเค แต่ว่าออฟฟิศไม่ค่อยโอเคฮะ
ไม่ค่อยใช่ไหมพี่
ครับ
นะครับผมตอนนี้ก็ประสบปัญหากันตลอดเลยแล้วน้อง
ครับ
mookmai นะครับโดนไหมลูก
โอเคค่ะ
โอเคนะอยู่แถวไหนครับ
โอเคค่ะ อยู่หนองแขมค่ะ
น้องแคมน่ากลัวเหมือนกันนะ
ค่ะแต่ว่ายังไม่ท่วมตอนนี้
ยังแต่ว่าต้องควรระวังไว้นิดนึงแล้วกัน
ค่ะ
นะครับผมเอาล่ะสถานการณ์ตอนนี้ของน้องพีทลอยตัวสุด
ครับ <laughs> เราตัวสุดจ้ะ
ครับ safe ครับ
อืม
ถ้าที่นี่แบบว่าน้ำแบบว่าเจิ่งๆพีทก็หนีไปพัทยาก็ได้ใช่ไหมหรือพีทอาจจะแบบหนีไปอยู่ที่อื่นก็ได้ตรงนี้
ถูก พี่แนะนำว่าพีทบินออกนอกประเทศเลยดีกว่า
เฮ้ย <coughs> พี่จะอยู่สู้กับทุกคนครับ
ไปใช้ชีวิต
นี่
นี่ พี่เชา
ไม่งั้นนี่แหละ
เห็นไหม
ที่เด็ดจะอยู่ตรงนี้
เห็นไหมเราชงให้น้องมันตลอด
คือ
เราเองเป็นคนร้ายตลอด
ต้องจับตามองล่ะคนนี้ต้องจับตามองนะครับผมนะฮะมุมมองดีมาก
เออถูก ใช่นะครับอ่ะ เรามาพูดกันเรื่องหนังเพราะหลาย ๆ คนไปดูมาแล้ว แล้วก็มีการพูดเข้ามาใน efm.fm รวมถึง 4802994 เนี่ย ในบางท่อนบางตอนแต่เราคงไม่กล้าพูดเพราะสำหรับคนที่ยังไม่ดูอาจจะอันตราย
ครับ
เดี๋ยวจะเป็นการ
ฮะ
spoil หนัง เราถามแล้วกันว่าไอ้จุดเริ่มต้นของโปรเจกต์เนี้ยพี่การเอาชีวิตของเถ้าแก่น้อยมาเป็นแรงบันดาลใครเป็นคนคิดครับ
ครับ
ใช่ครับ
จริงๆเป็น เป็นโปรดิวเซอร์คนหนึ่งใน GTH ชื่อคุณวาริดีครับ
ครับ
ซึ่งเป็นคนที่ทำงานกับพี่เก้งมาตลอดเวลา
ครับ
ฮะ
แล้วก็เขาอ่านบทสัมภาษณ์ของคุณ top แล้วเขารู้สึกว่าเขาชอบชีวิตของ top เพราะว่า top เนี่ยเขาไม่ได้เจอเหตุการณ์พิเศษอะไรใดๆเลยเพียงแต่ว่ามันเป็นแค่ทัศนคติของเราที่ไม่เหมือนกันอ่ะ
อ่าฮะ ครับ
มันเลยทำให้เขาพาตัวเองไปถึงจุดนั้นได้ เขาก็เลยมาคุยกับพี่เก้ง
อ๋อ ครับ
แล้วพี่เก้งก็รู้สึกว่าน่าสนใจก็เลยมองหาผู้กำกับใน
อืม
GTH ว่ามีใครที่เหมาะสมกับโปรเจกต์นี้
ครับ อืม
ครับผมนะที่พี่ย้งบอกมาคือคุณ
ก็
top นี่คือ เถ้าแก่น้อย
ครับใช่
นะฮะที่ไปเจออ่านหนังสือข้อความมาแล้วรู้สึกชอบ
ครับ ใช่ครับ
นะครับผมแล้วก็กลับมาไปหาพี่เก้งเสร็จแล้วยังไงต่อครับพี่ย้งฮะ
พี่เก้งก็
มาดูที่พี่ย้งละ
ใช่ส่งบทสัมภาษณ์ให้ผมอ่านตอนแรกจะกลัวว่าเอ๊ะเราไม่ได้ทำเรื่องที่เรานำเสนอเนี่ยเราจะทำมันได้ไหม
ครับ
อืม
แต่พออ่านแล้วผมอิน
อ่า
อ๋ อ
หมายถึงว่าชีวิตเขาจริงๆมันก็เหมือนเราทุกคนน่ะ
ครับ
ฮะ
เพียงแต่ว่าแค่ moment หนึ่งที่เขาตัดสินใจไม่เหมือนเราแค่นั้นเองอ่ะเขาไปถึง
เออ
ครับ
จุดนั้นได้อ่ะ
แล้วพลิกไปเลยไง
ใช่ครับแล้วเขา
ฮะ
อืม
ไม่เคยหยุด
ฮะ
ครับ
คือเขาสิ่งที่มันเป็นเสน่ห์สำหรับหนังนี้สำหรับผมคือว่ามันเป็นเรื่องของคนคนหนึ่งที่ลุกขึ้นมาทำสิ่งที่ตัวเองเชื่อในวัยที่ตัวเองยังเป็นวัยรุ่นน่ะ
ครับ
ครับ
คือพอเราเป็นวัยรุ่นประสบการณ์ชีวิตเราไม่เยอะพอ
อืม
อ่า
ไม่เยอะเราก็ไม่กลัว
อ่า
ใช่
ซึ่งอันเนี้ยมันดีฮะหมายถึงทำตอนเด็กๆเนี่ยมันความไม่กลัวเนี่ยมันดี
มันเหมือนกับกล้าที่จะลอง
ใช่ครับ
เออ
แล้วก็พร้อมที่จะเรียนรู้นะครับผมในช่วงวัยที่มันแบบกำลังวัยรุ่นจะลุยทุกอย่างแต่ว่าพอผ่านประสบการณ์ตรงนั้นมาแล้วก็จะคิดอีกอย่างหนึ่งแล้ว
ใช่ครับ ครับ ใช่ครับ
นะครับแล้วพอผ่านอ่านบทไปเรียบร้อยนะครับพี่ย้งอ่านไปแล้วผ่านมุมมองพี่ย้งปุ๊บมันมีแอบคิดในหัวไหมว่าถ้าเราทำนี่มันจะต้องมาเป็นแบบนี้แบบนี้แน่เลย
คืออ๋องอ่ะเป็น
ครับ
คือพอพูดถึงเรื่องของชีวิตจริงพี่เชาอ๋องจะคิดถึงอย่างแรกเลยนะพี่
อ่า
ครับ
มันจะเป็นหนังสารคดีอ่ะนึกออกป่ะเออแล้วแบบ
ครับ
อ๋อดูแล้ว
อ๋องจะ นึกออกว่ามันจะดูเป็นสารคดีชีวิตอ่ะ
อ่าอ่าอ่า อ่า
อืม
ซึ่งอ๋องอ่ะพยายามศึกษาว่าเฮ้ยเขาแบบเวลาแต่ละคนเอาไปทำเงี้ย
อืม
มีมุมมองไงบ้างในการทำอย่างเงี้ยอย่าง
ครับ
ครับ
พี่ย้งมีมุมมองไงสำหรับการเล่าเรื่องนี้อะครับ
จริงๆไม่อยากทำเป็นหนังสารคดีเลยเพราะว่าเราไม่ได้อยากแบบว่าจะต้องทุกอย่างจะต้องแบบว่าเคารพ
อืม อ่า
ชีวิตเขา100%เรารู้สึกเราอยากเอาแรงบันดาลใจจากการอ่านเรื่องราวของ
เป๊ะ อ่าฮะ
top เนี่ยเรามาสร้างเป็นหนัง
ฮะ
ครับ
ดังนั้นในหนังเนี่ยเรามันจะใช้ช่วงเวลา3ปีในชีวิต top คือช่วงม.6 ปี1ปี2
อือหือ
อ่า
ช่วงแบบยังเป็นเด็กวัยรุ่นเกรียนๆเลยฮะ
ฮะฮะ
แล้วก็แบบว่าเริ่ม <laughs>
ไม่น่าช่วงนี้คือคำว่าเกรียนมาอีกแล้ว
อยากทำธุรกิจ
นะครับอย่ามาเกรียนแถวนี้
ไม่ พอดีนี่มันเล่นด้วยเลยยิ่งดูเกรียนหนัก
เหรอฮะ นะครับผม
ไม่ใช่ผมพี่ย้งเหรอครับที่หัว
ไม่ พูดนิดนึงเกรียนได้แต่อย่ากิฟมาพร้อมกันนะ
คลิปเหรอฮะ
ไม่กิฟกิฟกิฟติดเกรียน
อ๋อใช่ใช่ใช่
อันนั้นจะโหดไป
ถูกต้องแล้วปากแดงมากอุทัยทิพย์ข้างสองข้างเลยตรงนี้นะครับผม
เอะอะปัดแก้มชมพูแต่ผมสั้น
นะฮะเรื่องราวของ
อืม
Top Secret นะครับ
อืม
ครับ
อันนี้ถือว่าเป็นหนังแนวไหนครับพี่ย้งฮะ
เป็นวัยรุ่นดราม่า
วัยรุ่นดราม่า
ครับ
จะมีสอดแทรกดราม่าอยู่ด้วย
จริงๆดราม่าซะเยอะเลยฮะมีสอดแทรกอารมณ์ขันอยู่บ้าง
อ๋อก็คือจะเป็นการแบบเล่าเรื่องนะครับผมแล้วก็อาจจะมีแบบเรื่องราวชีวิตนิดนึง
ครับ ใช่ครับ
นะครับก็จะมีมุมมองน่ารักน่ารักอยู่ด้วย
ครับ
นะครับสำหรับ
ก็ ดราม่าก็คือเป็นเรื่องของการแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรผิดหวังอะไรอย่างงี้ไหมพี่
แนวนี้
จริงๆดราม่ามันคือเรื่องของอารมณ์
ไม่แต่หมายความว่าในเรื่องในตัวเรื่องเองอ่ะมันก็คือความผิดหวังของตัว
ครับ
พระเอกปะ
มันผสมกันฮะมันมีทั้งแบบว่า หลายๆมันคือมันเป็นเรื่องความรักเรื่องความผิดหวังเรื่องครอบครัว
อ่า ครับ อืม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 
ปัญหาชีวิตอะไรบางอย่างเรื่องการเรียนอะไรเงี้ยฮะ
อ่าฮะ
ครับ
ดราม่านี่คือชีวิตจบ
เออ
ชีวิตใช่ครับ
นี่แหละ ขอให้จบตรงนี้คำว่าดราม่า
ไม่ เดี๋ยวว่า
คือชีวิต
ผมตกใจนิดหน่อยตอนพี่ยงสวนมา ผมถึงก็ต้องถามคำถามมาอีกรอบหนึ่ง
อ๋องคิดว่าอ๋องตกใจคนเดียวเหรอ
ตกใจไหม
ฉันตกใจที่แกสองคนสวนกัน <laughs> อย่าว่าแต่แกเลยฉันนี่ตกใจสุดเลย
ตกใจไหม
สรุปเลยดราม่าคือชีวิตนะ
ชีวิต
จบปึ้งตรงนี้
ชีวิตเพราะชีวิตคือชีวิต
ถูกต้องนะครับผมเอาล่ะนะพอพี่ย้งนะครับได้ทำโปรเจกต์นี้เรียบร้อยปุ๊บ
เข้าใจป่ะ
ครับ
ถือว่าเป็นเรื่องแรกด้วยที่ไม่มีน้องแน็กกับน้องชาลี
เออจริงอ่ะ
เออใช่ครับ
อืม
เป็นเรื่องแรกของพี่ย้ง
ใช่ครับ
นะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยตรงนี้มีความแตกต่างในมุมมองของพี่ย้งไหมฮะ
เออ
ก็จริงๆตอนที่ทำงานกับแน็กที่ผ่านมาเราจะรู้สึกว่าเพราะว่าแน็กเป็นนักแสดงที่เราคุ้นเคยแล้วทุกครั้งที่เขียนบทเนี่ยมันก็เวลาเขียน character
วิ่งเข้ามาเอง
เออไม่ก็จะนึกก็จะเห็นภาพมันมาก่อนทุกครั้งอะไรเงี้ย
อ่าอ่าอ่า ครับ
อ่าฮะ
แต่พอ
โอ้แน็กฟังไว้พี่ย้งเขารักแกนะเนี่ยนะ
จริง
มัวแต่ไปขับมอไซค์เล่นอยู่ได้
หยุดเลยดิ เวลาแกล้มขึ้นมาทีเนี่ยผลกระทบมันส่งต่อบริษัท
ถูก นะครับนะฮะ
แต่ว่าพอดีพอมาเรื่องเนี้ยเอาจริงๆแล้วตัว top เนี่ยก็เป็นแน็กก็ไม่เหมาะหรอกฮะหมายถึงว่า
อ่าฮะ
นึกออกใช่ไหมท็อปมันเป็นเด็กตีตี
อืมอืม
เออใช่ใช่ใช่
เป็นตีตีแบบอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าแบบว่าคงต้องหาแต่จริงๆแล้ววัยใกล้เคียงก็เลยก็พยายามจะคิดว่าแน็กยังไงก็ไม่เหมาะก็เลยพยายามหาคนใหม่แ
ครับ อืม
ครับ
ล้วก็รู้สึกว่า
ครับ
หาสุดท้ายก็มารู้สึกว่าพีทเนี่ยใกล้เคียงกับบทนี้จริงๆตอนแรกไม่ค่อยแน่ใจนะลังเลเพราะว่า
อืม ครับ
บ้านเขาอยู่ชั้นเที่ยวไหร่อ่ะดูเขาดูเป็นคุณหนูอ่ะ
ใช่แล้วหน้าเขาออกแนวฝรั่งนิดนึง
อ่าจริง
เออ
ถูก
นะฮะโดยเฉพาะถ้าสมมติว่าบทต้องเป็นแบบตี๋ๆนิดนึงเนี่ย
ครับ
ถ้าพี่ย้งทำออกมาเนี่ยมันต้องเป็นอีกหนึ่งมุมแน่นอน
ครับ
นะครับตอนแรกกว่าจะตัดสินใจเป็นน้องพีชนี่มันค่อนข้างตัดสินใจยากอยู่เหมือนกันนะฮะผมว่า
คือต้องมีการเรียกมา cast ตามปกติใช่ไหมพี่
มีครับ คือจริงๆที่ GTH เนี่ยผู้กำกับหนังทุกคนเนี่ยจะต้องเรียกนักแสดงเนี่ยต่อให้เป็นนักแสดงเบอร์แค่ไหนก็ต้อง
ต้อง cast
cast ต้องลงเทปอะครับไม่ใช่
ครับ
อ่า
อืม
cast
ฮะ
ทีเนี้ยก็จะมาหลายครั้งก็มีอาจจะมีบางท่านที่ไม่มา cast ก็จะไม่ก็มักจะพลาดไป
อ่า
คือหนังเรื่องนี้ตอนที่เริ่มต้น cast เนี่ยพี่เก้งอะมาชวนบอกผมแล้วว่าไอ้คนเนี้ยน่าไอ้พีทเนี่ยน่าสนใจนะ
อ่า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 
อ่าอ่า
แต่ผมรู้สึกว่ายังไว้ก่อนได้ไหมพี่ผมรู้สึกว่ามันอาจจะเล่นไม่ได้
เออ
อ่
อืม
ก็เลยแบบ
า
ใช้เวลาแบบหลายเดือนมากในการหาคนใหม่
ครับ แล้ว cast ไปเยอะไหมพี่
โอ้บทเนี้ยผมว่าหลายพันคนนะฮะ
เฮ้ยจริงป่ะ
เป็นพันเลยเหรอพี่ย้ง
จริงจริงครับ
โอ้
คือเป็น
คือตอนแรกเข้าใจว่าหลักร้อยหลักร้อยคือเยอะแล้วเนกอะป่ะ
โห เออ ฮะฮะแล้วดูหน้าพี่เขาฉ่ำมากตอนนี้
ไม่ครับเพิ่งรู้เหมือนกันครับ
เป็นพันนะพี่เป็นพันแต่หยุดที่ผม
เออ
ไม่ไม่ไม่ผมไม่ได้พูดอย่างนั้นผมยังตกใจอยู่เลยว่า
ไม่
เยอะขนาดนี้เพิ่งรู้เหมือนกันนะ
คนส่วนมากมันจะคิดว่าแบบว่าเอ๊ะก็เรามีนักแสดงของเราในใจอยู่แล้วไป cast ทำไมแบบว่าโมเดลลิ่งต่างๆชอบมางอนพวกเราว่า
อ่า
เออ
แบบว่าเนี่ยก็พีชก็นักแสดง GTH
ครับ
สุดท้ายก็มาเป็นพีทแล้วแบบว่าเรียกให้เขาส่งเด็กมาให้
อืม
cast ทำไมอะไรเงี้ย
อ่า
อยากจะบอกว่าจริงๆแล้วไม่ใช่นะฮะ
ครับ
อ่าฮะ
คือจริงๆใจจริงผมเนี่ยพอความที่มันเป็นตัวบุคคลที่เป็นนักแสดงเอ้ยในเรื่องเนี่ยไอ้ character เนี่ยเป็นคนที่มีตัวตนอยู่จริงเราอยากได้คนใหม่
อ่า เออใช่
ที่มาที่ทำให้คนดูเชื่อ
เชื่อ
อ่าซึ่งยากซึ่งยาก
ทีเนี้ย
ยาก
ยาก
ซึ่งยาก
มาก
ตอนแรกก็หาคนใหม่ไปก็ไม่ได้ก็
ครับ
ฮะ
เริ่มท้อแท้แล้วก็เริ่มหาไปทางนักแสดงก็ไม่
อืม
อ่า
ได้นักร้องก็ไม่ได้เซเลบก็ไม่ได้
นี่คือพี่ย้งเล็งมาหมดแล้วเรียบร้อย
จริงๆตึกเนี้ยไป cast ไวเนี้ยไป cast เกือบหมดแล้วตึกเนี้ย
หากันหมดแต่ปรากฏคนใกล้ตัวโดนสุดเพราะอะไรถึงเห็นว่าพีทเล่นได้แน่ละทีนี้
อ่า
จริงๆตอนที่ลงมาลงเทปเนี่ยพีทมาลงท้ายๆแล้ว
ครับ
ก็ยังไม่ค่อยแน่ใจเรื่อง inner แหละฮะแต่
อือฮึ
ฮะ
ว่าตอนที่น้องเขากลับไปเนี่ยเขาไปพูดกับคุณแม่ประโยคนึงแล้วผมประทับใจมากคือก็บอกว่า ไป cast มาแล้วรู้สึกว่าอยากทำหนังอยากเล่นหนังเรื่องนี้ผมก็ด้วยความเป็นผู้กำกับก็อยากรู้คุณแม่เขาพูดอะไรเหรอเนี่ยคุณแม่ก็เล่าให้ฟังว่าอ๋อพี่มันบอกว่าพี่ย้งแม่ง
อ่า อ่า
tough ดีหมายถึงว่า tough แปลว่ายากอะ
<laughs> อ่
อืม
คือ
า
อืม
ทำงานกับพี่ย้งได้ข่าวมาว่าโหดดุกว่าจะผ่านแต่ละ take อะไรอย่างเงี้ย
อ่า
แล้วเขารู้สึกว่าถ้าพีทผ่านไปได้มันเหมือนพีทผ่านข้อสอบ
ไปสำเร็จ
อ่
ยากๆแล้วก็ภู
สำเร็จอีกหนึ่งขั้น
า
มิใจ
ได้ไปพิสูจน์ตัวเองขั้นหนึ่ง
ถูกต้อง
ซึ่งอันเนี้ยเป็นหัวใจของ
อย่างนี้
top เลยฮะ
อ๋อ
อ๋อ
คือเป็นคนไม่กลัวเด็กไม่กลัวความยากลำบาก
อ่าฮะ
คือ
อืม
ลุย
ด่านไหนที่ยากพีท ไอ้ top จะพุ่งเข้าชน
อ่า
ซึ่งผมรู้สึกว่า inner เนี้ยตรงกัน
อ่าฮะ
ก็เลยสรุปเป็นพีทครับ
โอ้โหนะครับแหมจบมาตรงเป็นพีชตรงนี้
อืม ถูก แล้วในฝั่งพีทเองล่ะตอน cast รู้สึกยังไงบ้าง
ตอนแรกอะ
นอกจากที่พี่ย้ง tough มาก
ตอนแรกครับก็ ตอนที่พี่ย้งพูดว่าหานักแสดงไม่เจอใช่ไหมครับก็เริ่มท้อตอนที่พี่ได้ยินว่าพี่ย้งเป็นผู้กำกับพี่ก็ท้อครับ
ฮะ
วันที่เขาเรียกให้มาลงเทปก็คิดหนักมากว่าจะไปดีไหมก็
ฮะฮะ
อ่ะก็ไปล่ะเออ
ไม่ก็ตอนแรกคิดว่าไปเราจะไม่เล่นครับ
แล้ว
ไปให้พี่เขาหน่อย
แล้วคิด
ไปให้
เออไป
ว่ากะว่าไป
พี่เขา
ให้หน่อยอืม
เฉยๆ
ทำไมน้องพีชคิดว่ามันยากหรือว่ากว่าจะผ่านพี่ย้งยากหรือว่าอะไรฮะ
คือชื่อเสียงพี่ย้งเขาดังมากในเรื่องนี้เรื่องความโหดความทรมานความทุก
ครับผม
อ่า
อย่างเขาดังมาก
ในวงการภาพยนตร์นี้ถ้าเป็นพี่ย้งนี่รู้เลย
เออเออ
รู้เลยทุกคนรู้หมด
ใน GTH นะฮะ
ใน GTH นี่รู้เลยว่าพี่ย้งนี่เขี้ยวสุด
ใช่ ที่สุดแล้วครับ
นะฮะซึ่งวันนั้นเนี่ยนะครับน้องพีชก็กลับไปบอกกับคุณแม่
อ่า
แล้วก็สะกิดแม่แม่โทรบอกพี่ย้งหน่อยเร็ว
ครับ
ว่าอะไรว่าอะไร
<laughs> ว่าเนี่ยพีชอยากเล่นหนังเรื่องนี้
แล้วคุณแม่ก็ทำการโทรมาถามพี่โยเป็นไงบ้างลูก น้องน้องพีทโอ
<laughs>
โอ้โห
เคไหม
แจ๋วมาก
แต่เราแซวด้วยความรัก
นะครับผมแล้วเป็นไงบ้างครับได้ร่วมงานพี่ย้งนะน้องพีชตรงนั้นเนี่ยที่คิดไว้มันใช่หรือเปล่า
คือตอนแรกที่คิดไว้อย่างนั้นแต่พอกลับมาเจอพอไปเจอตัวจริงแล้วแบบเฮ้ยเขากลับแบบมีความท้าทายอะไรที่เราอยากลองใช่ไหมก็เลยรู้สึกดีอะกลับมามันกลายเป็นความคิดด้านบวก
ครับ
อ่า
แทน แล้วพอได้ทำงานจริงๆก็เป็นคนที่เรียกว่า ดีใจดีนะจริงๆแล้ว แต่ว่าเวลา
พี ทมองตาเขาด้วยสิ
ไม่คือเขาเป็นคนที่ใจดีแต่ว่าเวลาทำงานคือจะเป็นคนที่ละเอียด
อ่า
เขาเรียกว่า มันไม่เรียกว่าโหดอะคือคนอื่นที่เรียกว่าโหดมันไม่ใช่เขาเรียกว่าแบบ
มันเป็นสไตล์การทำงานของพี่ย้งที่มันเป็นแบบนี้
ใช่เป็นคนที่ทำงานแบบ
พิถีพิถัน
เน้นความเนียบอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
อ่าฮะนะครับแล้วหลังจากที่น้องพีชได้ลงเทปไป casting ตอนที่บอกกับคุณแม่นั้นคิดอะไรอยู่ฮะ
ก็คิดว่าแบบมันก็พอแม่ถามแล้วก็เลยบอกว่าแบบมันท้าทายดีมันน่าลองดูแบบ
อืม
ดูมีอะไรอ่ะดูแบบ
ซึ่งวันนั้นบทที่พี่ย้งให้กับน้องพีช casting นี่คือน้องพีชเล่นไปแล้วรู้สึกว่าแบบอยากจะเล่นเรื่องนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับเพราะว่าได้ฟังจากที่พี่ย้งเล่าให้ฟังหลายๆเรื่องคือพี่ย้งไม่ได้พูดถึงหนังอย่างเดียวเขาพูดถึงแบบชีวิตของ
อืม background ด้วยอะไรอย่างงี้ไง
หลายๆอย่างให้ฟัง
นะครับผม
อืม
ใช่
character ของตัวละครเจ้าตัวเนี้ยนะครับ
หรือแม้แต่พูดถึงชีวิตของพี่ย้งเองด้วยอะไรเงี้ยก็ได้
อ๋อ
ก็ซะส่วนใหญ่
ฟัง
นะครับผมก็คือเป็นชีวิตอ๋อที่เล่นคือเป็นชีวิตพี่ย้งเหรอ
ฮะ
ไม่
ชีวิตคุณ top เขา
ที่เล่น
อ๋อ
ลงเทปไปเนี่ยนะครับหลังจากนั้น
แล้ว วันนี้เนี่ยพอรู้สึกยังไงบ้างกับพี่ย้งพอทุกอย่างออกมาแล้วเนี่ยรู้สึกไงเปลี่ยนไปรู้สึกเปลี่ยนไปไหม
ก็ดีครับทำให้เรา เรียน เหมือนแบบเรียนรู้อะไรมากขึ้นแล้วก็ทำให้เราเป็นคนที่อึดขึ้นครับเพราะว่าโหดจริงๆฮะ
นี
อืม่
นะครับผม
เห็นไหมได้เป็นเขาเรียกว่าเพิ่มความสามารถด้านการแสดงขึ้นไปอีกอ่ะ
ถือว่าโตขึ้นมาอีกหนึ่ง
เออ
step
ใช่
นะครับมาที่ด้านของนางเอกของเราบ้าง
มุกใหม่ครับ
น้องมุกไหมนะครับผมพี่ย้งครับ
ค่ะ
ครับ
น้องมุกไหมฮะทำไมถึงมาเป็นคนนี้ได้ครับ
จริงๆนางเอกหาไม่ยาก
อืม
หมายถึงว่ามีน้องน้องนักแสดงผู้หญิงหน้าตาน่ารักมา
อ่าฮะ
cast เยอะมากแต่
ครับ
ครับ
mookmai โดดเด่นตรงที่ว่า ผมในเรื่องเนี่ยบทหลินเนี่ยจะต้องเป็นแบบว่าเป็นแฟน top แล้วก็เขาเป็นเด็กเรียนแต่เราไม่
อืม
ฮะ
อยากได้คนที่ดูเนิร์ดๆใส่แว่นหนาเตอะๆเออแล้วก็ในเรื่องจะต้องมีดูมีวุฒิภาวะมากกว่า
อ่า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 
top คือสิ่งที่ผม
อืม
อ่า
ชอบน้อง mookmai เลยคือ mookmai เป็นผู้หญิงที่ดูหน้าตาเก๋ๆอะ
อืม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 
แล้วก็ดูฉลาด
ฮะ
โอ้โห
โนดูฉลาด
เออแต่จริงนะ
ครับผมดู
ดู
อะไร
<laughs>
คือ
หลอกยากอ่ะ
ดูถ้าเกิดจะเลือก
ดูหลอกยาก
ดูหลอกยาก
ถ้าผมเทียบนะตอนเรียนน่ะผู้หญิงคนนี้จะเป็นคนที่ผมเข้าไปขอลอกการบ้านน่ะ
อือฮะ อ่าใช่
แล้วเป็นคนแบบฝากความหวังไว้แบบ
แล้ว
ถูกต้อง
เออฝากเอาชีทด้วยนะอย่างเงี้ย
อ่าฮะ
อะไร
แต่จริงๆแล้วพึ่งไม่ได้หรอกครับ
ทำไมล่ะทำไมถึงพึ่งไม่ได้
ดูจากต้องดูอย่างนิสัยจริงๆครับ
ไม่ แต่เขามีมุมแบบมุกใหม่มีมุมแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมุมข่มผู้ชายอยู่เยอะอยู่เหมือนกันนะ
ใช่เหมือนกับเวลาเขามีพลังอยู่ในตัวเองอ่ะ
เออถูก
ดูเหมือนเขาจะเป็นคนที่คิดในแบบของตัวเองมีเวของตัวเองแล้วก็ดูเป็นคนที่ตั้งใจแล้วก็ดูที่สามารถจะ ถ้าสมมติถ้าดูน้องพีชอาจจะต้องเชื่อ
ทำไม spoil น้องเยอะอ่ะ
ไม่เพราะว่าดูจาก character หน้าใช่
โอเคโอเค
นะครับผมนี่จะเล่นใช่ไหม
<laughs> ไม่ได้เล่นแต่ชงให้อยู่
โอเคน้อง mookmai มาเป็นถ้าบอกได้ข่าวว่า cast ถึง5รอบด้วยกัน
ใช่ครับคือนักแสดงคนที่มาเข้ามา cast ส่วนใหญ่มักจะคิดว่า5รอบเนี่ยดูเหมือนผู้กำกับไม่ชอบแต่จริงๆแล้วอยากจะบอกว่าถ้าไม่ชอบเนี่ยรอบแรกก็ไปเลย
ไม่ขอดูเพิ่ม
ไม่มีทางกลับมาแน่แน่ๆฮะแต่ว่าชอบเนี่ยถึงกลับมาหลายๆรอบและหลายๆรอบเนี่ยมันเปลี่ยนไปคือ
ฮะ เอ๊ะอ๋ออย่างนี้
มาพินิจพิเคราะห์ไงอืม
ใช่ คือ 2-3 รอบแรกเนี่ยก็เป็น casting ทำแต่พอรอบต่อไปผู้กำกับก็จะลงไปทำ
ครับ อ่า
พอผู้กำกับลงไปทำถ้าชอบอีกก็จะเอาเข้ามา match คู่กับพระเอก
อ่า
อะไรแบบเนี้ยฮะ
นะครับมันก็ได้อินได้แบบ feel ไปด้วยในการทำงานนะครับผมอ่ะมาถึงเป็นน้อง
อืม
mookmai เรื่องนี้เรื่องแรกวะครับ
เรื่องแรกเลยค่ะ
เป็นยังไงบ้างลูก น้องพีชเขาบอกว่าพี่ย้งเขี้ยวแล้วน้อง mookmai คิดว่าทำงานพี่ย้งเป็นไงบ้าง
คิดยังไงคิดยังไงบ้าง
ความคิดเดียวกันนะ
<laughs>
เอ้าทำไมออกลูกนี้
เอกฉันท์
เอกฉันท์เคี่ยว
เออ
ไม่ก็คือคิดแค่นี้ก็คือตัวเอ็กต้าตัวประกอบแค่เดินผ่านหน้ากล้องอะค่ะยังต้องมีการ
ยังไงเคี่ยวยังไง อ่า
casting เข้ามา
อ่าฮะ
แล้วคือพี่ยงเขาเนียบมากคือถ้าสมมติว่าเล่นแล้วยังไม่ได้ตามที่เขาต้องการ
อ่า
ครับ
ยังไม่ได้ตามที่เขาแบบว่า
อืม
ต้องการดั่งใจเขาอะ
เออ
อ่า
เขาจะไม่ให้ผ่าน
ไม่มียิ่งกว่านี้ด้วยต้องการแล้วแต่อยากได้อีกแบบอื่น
อ่า
เอามาอีก
ไม่
คือพี่ยงเป็นคนที่ละเอียดมากอะค่ะ
แล้ว มีหลายแบบแล้วกว่าจะผ่านแบบหนึ่งถือว่ายากแล้ว
อ่า ใช่
ใช่
กว่าจะแตะมาตรฐานอีกแบบอ่ะ
ถูกต้องก็คือเอาไว้แบบดูหลายๆแบบ
อืม ถูกเอา
ใช่
แต่ที่พี่ยงเลือกคือแบบแรกที่เล่นฉากแรกเลย
ไว้เลือก ถูก
ใช่ค่ะ
ซีนแรกที่ได้
ใช่ครับ
นะครับผม
ตัด
ไม่
ส่วนใหญ่
ออกมา
ค่ะแต่ว่าพี่ยงเขาเคยบอกว่าที่เขาต้องเคี่ยวเข็นเนี่ยเพราะว่าเขารักนักแสดงตัวนั้น
อืม
ถ้าเขาไม่รักนักแสดงตัวนั้นน่ะเขาไม่ค่อยไม่เคี่ยวเข็นหรอกเพราะถ้า
ก็จะไม่ใส่ใจเท่าไหร่
ก็ปล่อยก็ได้
ใช่เพราะถ้าหนังไปออกเนี่ยเขาไม่อยากให้คนมาว่านักแสดงที่เขาเล่น
ว่าได้
โหนี่คือเป็นความ
งานเล่นไม่ดี
โอ้
ละเอียดของผู้กำกับนะฮะ
ใช่ซึ้งมากเลยค่ะ
อันนี้ก็เรียกว่าเป็นแบบ
นี่คือ
inner เลย
พี่ยงเหมือนเรือจ้างเลยอะครับพี่เป็นครูของนักแสดงนึกออกป่ะพี่
ครับผม ใช่
ค่ะ
เออ
ละเอียดแล้วก็ตั้งใจนะฮะ
ครับ
ครับผม
นะครับน้อง mookmai ถือว่าเป็นเรื่องแรกสนุกไหมครับเรื่องนี้
อืม
เล่นเสร็จแล้วเรียบร้อย
สนุกค่ะแต่
ติดใจวงการบันเทิง
บางมุมก็
<laughs> เครียด
เครียดอ๋อ
เครียดใช่เพราะเป็นหนังเรื่องแรกค่ะแล้วมาเล่นมารับบทเป็นผู้หญิงที่มีวุฒิภาวะค่อนข้างสูง
อ่า
ครับผมนะฮะแล้วชอบภาพยนตร์หรือยัง
ใช่ ชอบค่ะดูรอบเพลแล้วประทับใจมาก
อืม
ตอนถ่ายทำครับพี่ยงครับ
ครับ
เยอะสุดคือกี่เทคสำหรับ mookmai
ก็เกือบ20 มั้ง
ฮะ20
20ครับ
เล่นกันจนลิ้นเปื่อยเลยอะ
เล่นกันแบบ
แต่ไอพีเยอะกว่าเยอะเลย
สัตว์
เออของ
โอ้
พี่เท่าไหร่พี่
ไอ้โห
37เลยเหรอ
เจ็บเลยค่ะ
ไม่แล้ว mookmai เนี่ยเยอะ take ตอนซีนยากๆนะ
อ่าอ่า
อ่า
ไอเนี่ยเยอะ take ตอนซีนง่ายๆ
สิ่งยากๆอะ
เช่นซีนอะไรบ้างพี่พูดได้ไหม
พูด
เดิน
ได้มันมีซีนหนึ่งที่แบบตัว
อ่าอ่า
top เขาจะต้องแบบเหมือนไปเลือกที่ขายเกาลัดในห้างบิ๊กซี
ครับ
อ่า
ก็แค่เดินไปหาเลือกที่อ่ะ
อ่า
อ่า
เล่นไม่ได้
ไม่คือพีทอ่ะมันจูนมาแล้วไง
อ่า
ต้องทำทุกอย่างให้ยากว่ะจะได้เห็นความพยายามนึกออกป่ะแต่ปรากฏพอง่ายแล้วลงง่ายไม่ได้แล้วไง
อ่า อ่า เออไม่ได้ไม่ได้ตั้งใจมาอีกแบบ
เออไง
ไม่คือ
เออถูก
พี่ยงเขาจะมีความเป็น นามธรรมในตัวของเขาอะ
ยังไงยังไงอธิบาย
คือเดินมาแล้วพ่อบอกพี่ไม่ใช่แบบนี้อยากได้แบบตามีพลัง แล้วแบบ เมื่อวันถ่ายวันแรกๆกับพี่ยงแบบ
อ๋อ
ตามีพลังคืออะไร
เออเออเออคือ inner ต้องมา
คือ ใช่ครับแล้ววันนั้นเข้าใจว่าวันนั้นเป็นวันแรกๆแล้วก็ไปถ่ายในบิ๊กซีอ่ะ
ฮะฮะ อ่า อ่า
เสียงมันดังสมาธิไม่ค่อยมีอะไรเงี้ยแล้ว
อ่า ครับ
ฮะ
ก็มารู้ตัวอีกทีแบบว่ามันมีซีนหนึ่งที่แบบพีทต้องไปเล่นกับคุณแม่ของหมูชยโนพุ่งกับซักซีด
อ่า ครับ
ครับ
แล้วก็คุณแม่หมูเนี่ยเป็นอาจารย์
ฮะ
แล้วผมก็เข้าไปบีบพีทปกติแล้วคุณแม่หมูบอกโอ้โหนี่บีบได้นามมาทำมาก
อืม
<laughs> น้องเขาจะเข้าใจไหมอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ถ้าเป็นผมเจอตามีพลัง
เออ
พี่ผมกลับละ
ครับผม
เก็ตไม่ได้
ตามีพลังแต่อารมณ์ต้องรู้สึกกังวล
ถูก
เออ
อะไรประมาณนั้นในตาแต่ว่าต้องมีพลังและเดินเข้าไปแบบมั่นใจอะไรแบบ
ใช่ครับ
หรือมีให้ทำตายิ้มแต่ในใจไม่ยิ้มก็แบบ
นี้
โอ้โห
โอ้ขัดแย้งกันโดยสิ้นเชิง
เป็นแบบขัดกันขัดกันเออ
ครับผมแต่ถ้าตาแข็งและยายยิ้มทันทีนะครับ
เอ้ยตายละ
ตรงนี้ฮะโอ้โหต
อ่า
โอ้ย
าแข็งปึ้งเลยทีเดียวโอเค
เออ
ครับ
พี่ยงครับต่อเลยถือว่าเรื่องนี้เนี่ยนะฮะเป็นเรื่องแรกที่ไม่มีน้องแน็กแล้วก็น้องชาลี
ครับ
นะครับคู่นี้ทำงานเป็นยังไงบ้างฮะ
ดีครับประทับใจ
สารเคมีตรงกันไหมฮะ
อืม
เยี่ยมเลยครับ
น่าจะเยี่ยมเลยใช่ไหมครับสำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้
ครับ
ครับแล้วก็อีกท่านหนึ่งที่พวกเราเซอร์ไพรส์กันมากคือ
ครับ
อาเปียก
อ่า
ทำไมถึงได้ท่านมาเล่นไวครับเรื่องนี้
คือหนังเรื่องนี้มาในจังหวะที่ ชีวิตที่ดีของผมปีที่แล้วผมทำงานสมาคมผู้กำกับ
ครับ ครับ
และอาเปียกได้รางวัล Lifetime Achievement ก็เลยเป็นจังหวะที่เขียนบทอยู่ตอนนั้นน่ะก็ได้
อ่า ครับ
ฮะ
เข้าไปหาอาเปียกเพราะจะเอารางวัลไปให้
ครับ
ครับ
แล้วก็ได้มีโอกาสได้พูดคุยแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยอาเปียกเป็นผู้ใหญ่ที่อบอุ่นมากอ่ะคือตอนที่เรารู้จักเขาในฐานะผู้กำกับตามงานเนี่ยรู้สึกว่าอาเปียกเท่
ครับ
ฮะ
พอไปเจอแล้วได้คุยแกอบอุ่นแกมีเมตตาน่ารัก
น่ารัก ฮะ
แล้วก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยใกล้เคียงกับลุงเทืองที่เรากำลังเขียนบทอยู่เลยอะ
อ้าว
ตอนจะกลับก็เลยว่าอาเปียกครับสนใจเล่นหนังไหมแย้มๆไป
เยอะแยะไป
อาเปียกก็หัวเราะเราก็นึกว่าแกคงไม่สนใจหรอกเพราะแกมา
อ่าฮะ
อ่าครับ
ทำงานศิลปะ
ฮะ
จนแบบผมแคร์ไปเรื่อยๆเหมือนกันคล้ายๆพีชเลยหนังเรื่องนี้แปลก
ก็หาไม่ได้หาไม่ได้สักที
คือเจอคนที่รู้สึกน่าสนใจนะแต่ว่าพอมาดูปุ๊บรู้สึกว่าอาเปียกดีกว่า
อื
อ่า
หลายๆครั้งเหมือนกัน
ม
ครับ
ฮะฮะ
จนจะหมดเวลาแล้วนั่นแหละก็เลยบอกพี่เก้งว่าพี่เก้งผมขอลองโทรหาอาเปียกนะ
อ่าฮะ
พอโทรไปเสร็จปุ๊บอาเปียกก็เรียกให้ไปหาที่ปากช่องเล่าเรื่องให้แกฟัง
ครับ
ฮะ
แล้วพอเล่าเสร็จปุ๊บแกก็ไม่ถามอะไรเลยแกบอกว่าถ่ายคิวไหน
ฮะ
แล้วก็ต้องแต่งตัวยังไงอะไรเงี้ย
โหดีจังเลยอ่ะอืม
ฮะฮะ
ไม่คุยเรื่องเงินอะไรเลยอ่ะ
อ่า
อ่า
แล้วผมก็เลยถามคนที่ดูแลอาเปียกว่านี่ตกลงอาเปียกเล่นเลยใช่ไหม
ครับ
ฮะ
เขาก็บอกว่าอาเปียกเล่นรับเล่นตั้งแต่วันที่โทรศัพท์มาวันนั้นแล้ว
อ๋อ
โอ้ เยี่ยมเลย
โชคดีมากอ่ะได้แต่รุ่นแบบสุดๆนะครับ
ใช่ แล้วก็ผู้กำกับพี่ย้งก็ใจนะฮะขับรถไปปากช่องด้วย
ใช่ครับ
ไปคุยกับอาเปียกที่นู่นเลย
เป็นผมก็ไป
ครับ
<laughs> ไกลมากนะครับ
เป็นผมรับส่งด้วยตอนถ่ายรับส่ง
นะฮะแต่ได้เปียกมาเรื่องนี้ซึ่งถือว่าเป็นอีกหนึ่งบทบาทนะครับที่ดูแล้วรู้สึกว่าเหมือนกับอาเปียกเขาให้เกียรติ
อืม
ครับ
กับภาพยนตร์เรื่องนี้ด้วยแล้วก็หนังเรื่องนี้ก็จะรู้สึกว่าเป็นหนังที่แบบอาเปียกเล่นด้วยอ่ะ
ครับ ครับ
มันจะทำให้บวกขึ้นไปอีก
ถูก
ดูแล้วแบบรู้สึกว่า มันมีทั้งความภูมิใจอยู่ด้วยอะไรอย่างนี้
ฮะ
อืม
เมื่อวานนี้ผมพี่เชาได้ไปโอกาสรอบเพรส
ครับ
วันเกิดอาเปียกพอดี
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
แล้วแบบดูแกสัมภาษณ์แล้วแกเป็นคน nice มาก
ใช่ครับ
ดูแกขำๆน่ารักน่ารักอย่างเงี้ยครับ
อืม
ครับ
เอาล่ะสำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้อย่าลืมติดตามกัน
ครับ
นะฮะคิดว่า
ถามเมื่อกี้ดีกว่าว่าคืออ๋องอะดูอ๋องรู้พล็อตอยู่แล้วแล้วก็ดู trailer อะไรเงี้ยครับก็จะเห็นว่ามันแบบแง่บวกมากพี่
ครับ ครับ
อืม
ครับ
นอกจากไอ้มุมเนี้ย
ครับ
ทั้งสามท่านเนี่ยชอบอะไรของหนังเรื่องนี้อีกบ้าง เพราะอะไรคนถึงต้องเข้าไปดูอะไอ้นอกจากไอ้ตรงที่มันให้กำลังใจคนตอนเนี้ยครับ
อืม
จริงๆผมอยากจะบอกว่าเรื่องราวชีวิตของ top ในหนังเนี่ยมันไม่ได้มีมุมที่เขาแบบทำอะไรก็ประสบความสำเร็จไปซะหมดคือคนทุกคนที่แบบว่ามนุษย์อ่ะมันต้องมีความผิดพลาดมีความล้มเหลว
ฮะ ครับ
อะไรเงี้ยแล้วหนังเรื่องนี้มันถ่ายทอดมุมนั้น ผมเชื่อว่า หนังเรื่องนี้มันน่าจะสร้างแรงบันดาลใจและกำลังใจให้กับคนที่แบบอยากจะลุกขึ้นมาทำอะไรและเชื่อว่าตัวเองทำอะไรได้ดีเพียง
อืม
ฮะ
แต่ว่าเราอย่าหยุดเดินอ่ะเพราะว่าเมื่อไหร่ที่เราหยุดเดินมันจะจบลงทันที
อือฮะ
ใช่
ใช่ค่ะ
อืม
คิดว่าตรงนี้คือแง่ที่หนังน่าจะให้ทุกคนดูได้ครับ
ครับ mookmai อาจารย์
นะฮะ
ชอบอะไรใช่ไหมคะ
ใช่เอาแบบอย่า
มุกชอบ
spoil นะ
ค่ะมุกชอบความมุ่งมั่นของตัวละครในนี้
อืม ครับ
อือฮึ
เขามีความมุ่งมั่นที่แบบอาจจะท้อบ้างแต่ก็ไม่หยุดเดินอะ
อืม
มุกว่าความมุ่งมั่นแบบเนี้ย
อืม
มันก็มีกันได้แต่บางคนมันก็อาจจะหยุดท้อแล้วก็หยุดเดินอะ
ครับ
มุกอยากให้ไปดูหนังเรื่องนี้เพราะว่าหนังเรื่องนี้มันบ่งบอกถึงความตั้งใจความพยายามของคนคนหนึ่งอะ
ฮะ
ที่คิดที่จะทำอะไรแล้วก็ทำไปสุดๆไม่หยุดเดินอะแล้วทำแล้ว
อ่า
อือฮึ
มันก็ประสบความสำเร็จอะ
ครับ
อ่า
มุกเชื่อว่าถ้าคนที่อยากทำอะไรด้วยตัวเองแล้วเนี่ยแล้วไม่หยุดเดินเนี่ยมันต้องประสบความสำเร็จกันได้ทุกคน
ครับ
ครับผม
ค่ะ
ผมมารอดฮะน้องมุก
ถูก พีทครับ
ยาว อย่างนี้ยาวน้องพีชครับ
พี่เก็บพีทไว้หลังสุดเนี่ย
ถูกต้อง
เพราะพี่คาดหวัง
ครับแล้วพี่รู้ว่าน้องพีชจะต้องเป็นคนที่พูดออกมาได้โอเคมากจริง
แล้วเพราะพีทผ่านความยาก step 10มาแล้ว
กดดันมาก
ลุยครับ
เริ่ม
แต่ในตาพี่ขอภูมิใจด้วยนะครับในตาภูมิใจ
แต่ในใจคือพี่ขอรู้สึกแบบขัดแย้งอะไรอย่างเงี้ย
อย่าเลยพี่ <laughs> โอเค ก็หนังเรื่องนี้มันเป็นหนังที่ทุกๆคนที่จะเข้าไปดูหรือทุกๆคนที่ก็จะรู้อยู่แล้วว่าจุดจบของเรื่องนี้คือtop ประสบความสำเร็จ
ครับ
แต่ว่าสิ่งที่น่าสนใจของมันคือระหว่างทาง
อืม
ที่ top จะไปประสบความสำเร็จอะเขาผ่านอะไรมาบ้างแล้วเขาใช้อะไรที่เขาถึงจะผ่านกับมันมาได้คือผมอยากให้ทุกคนที่ดูหนังเรื่องนี้ไม่ได้แค่คิดว่าดูเข้าไปเพื่อความสนุกแต่ดูเข้าไปแล้วเอามันมาใช้กับชีวิตตัวเองเพื่อดูและรู้ว่าถ้าเราอยากจะประสบความสำเร็จในเรื่องอะไรก็ได้อะเราควรจะมีอะไรบ้าง
อืม อืม
ที่เราควรจะเสริมเข้าไปให้กับชีวิตเราแล้วก็
ครับ
มันจะสอนให้รู้ว่า คนเราเนี่ยเวลาเราท้ออ่ะ
ฮะ
เราจะสามารถผ่านอะไรไปได้แล้วเรามีความสามารถแค่ไหนก็เข้าไปดูแล้วก็เรียนรู้กับชีวิตเราไปครับ
ครับผม ฮะ ครับผม
น้องพีทพัชราครับ
เรียบร้อยครับผมตรงนี้นะฮะ และที่สำคัญคือสรุปได้ก็คือว่า คุณจะได้นะครับเวลาที่คุณเข้าไปดูแล้วคุณก็อาจจะได้แนวคิด
ใช่
ในการต่อสู้ปัญหาต่างๆแล้วก็เอามา
อืม
adapt ใช้กับตัวเอง
ใช่
วัยรุ่นเองเนี่ยมีพลังอยู่แล้วล่ะแต่บางทีก็เลือกเดินผิดทางไปหน่อย
นะครับ อือฮึ
ค่ะ
อือฮึ
เข้าไปดูเรื่องนี้ก็จะเห็นว่าตัวพระเอกเองเนี่ยผิดบ้างถูกบ้าง
ครับ
ใช่ค่ะ
ก็ได้แรงบันดาลใจกันไป
พี่ยองครับเรื่องนี้หลายคนถามว่าเอ๊ะมันจะต้องเป็นคนที่แบบอยากจะทำธุรกิจอย่างเดียวหรือเปล่าถึงเข้าไปดูแล้วจะเก็ต
อืมอืม
ภาพยนตร์เรื่องนี้เพราะว่ามันเป็นแบบแนวทางวัยรุ่นพันล้านแล้วคนที่ทำแบบธุรกิจที่มันไม่ใช่ขายของกินอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
จะเข้าไปดูแล้วจะได้อะไรไหมครับ
จริงๆโดยส่วนตัวแล้วผมคิดว่าไม่จำเป็นเลยนะครับแล้วก็จริงๆ
อ่า
ใช่
แล้วหนังไม่ได้พูดเรื่องว่าเราถ้าอยากจะรวยทำยังไง
อ่
ครับ
หรือให้แรงบันดาลใจเฉพาะคนที่อยากจะรวยจริงๆหนังมันแค่ต้องการจะพูดว่า
า ครับ
แค่เรารักหรือเราเชื่อว่าเราทำอะไรได้ดีอ่ะแล้วลุกขึ้นมาทำมันแล้วอย่าหยุดแค่นั้นเองครับผมว่ามันจะสร้างแรงบันดาลใจตรงนั้น
ฮะ ครับ เพราะฉะนั้นแล้วดูได้ทุกเพศทุกวัย
ได้ ใช่ครับ
กับภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับผมเอาล่ะนะฮะเรียบร้อยวันนี้สำหรับวัยรุ่นพันล้านนะครับเข้าวันนี้วันแรก feedback ดีมากเลยทีเดียว
ใช่ครับผม นะฮะ ถูกต้อง
ครับ
หลายคนบอกว่าพี่ชาวไปดูมาแล้วสนุกเวอร์ คือสนุกเวอร์ตรงนี้นะครับแล้วก็บอกว่าผมดูมาแล้วสนุกมาก
แก เวอร์คนส่งอ่ะเออ
นะครับแล้วก็บอกว่าพี่พีทคะเลิกอมลูกชิ้นได้แล้ว
อย่างนี้ หน้าน้องเขาเป็นแบบนี้เด็กยังเด็กอยู่มี
ครับผม
baby fat เข้าใจเปล่า
ครับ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 
เออ
นะฮะ
อย่างนี้
นะครับผม
นะครับเอาล่ะก็สามารถไปดูได้ทุกโรงภาพยนตร์
ใช่
นะครับให้พี่ยงฝากและการปิดท้าย
ครับ
ถึงภาพยนตร์เรื่องนี้อีกสักครั้งหนึ่งครับ
ก็ในสถานการณ์ที่ยากลำบากอย่างนี้ครับก็ผมหวังไว้ว่าถ้าเรายังมีโอกาสได้ไปดูเนี่ยหนังเรื่องนี้น่าจะเป็นแรงกำลังใจ
ครับ
ให้กับคนที่ประสบปัญหาอะไรที่มันยากลำบากอยู่ในช่วงนี้น้ำท่วมอะไรก็ตามนี่ฮะ
ฮะ
ถ้ามันทำได้ตรงนั้นผมก็รู้สึกว่าผมมีความสุขแล้วก็ฝากหนังไทย คือผมไม่สามารถบอกได้ว่าจริงๆทุกครั้งที่ทำหนังเสร็จเนี่ยไม่แน่ใจจริงๆว่าคนเข้าไปดูจะชอบมันหรือเปล่าหรือเป็น
ครับ
ครับ
หนังดีกับคนหรือเปล่าแต่สิ่งที่เรามั่นใจคือว่าตอนเราทำงานเนี่ยเราตั้งใจทำมันคิดว่าคนดูจะสัมผัสมันได้
ครับผม
ครับผม
นะฮะกับภาพยนตร์เรื่องนี้นั่นเองนะฮะ
ใช่ครับ
ครับ
และได้ข่าวว่าจะได้ไปฉายที่ต่างประเทศด้วย
ครับตอนนี้ก็มีประเทศที่ไปแน่ๆแล้วคืออินโดนีเซีย
โอ้เยี่ยมฮะ
อืม
ไต้หวันแล้วก็สิงคโปร์ครับ
ถูกได้
ฮะโอ้โหโกอินเตอร์ครับผม
แน่นอนอ่ะ แน่นอนอ่ะ
ครับ
และนี่คือนะครับภาพยนตร์เรื่อง Top Secret ครับวัยรุ่นพันล้านวันนี้ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณคร
ขอบคุณพี่ยงขอบคุณน้อง mookmai ขอบคุณน้องัพีทด้วยนะครับขอให้หนังรายได้เยอะๆแล้วกัน
บ
ครับ
ขอให้เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่เป็นกำลังใจสำหรับคนที่ต้องการกำลังใจอยู่ในช่วงนี้
ครับ
ใช่
ขอบคุณมากๆนะครับเดี๋ยวเบรกสักครู่หนึ่งเดี๋ยวกลับมาอยู่พี่เชาวกับพี่อ๋องต่อกับไก่คุย
ครับ ตุ้ยเกียร์ 555 ครับ
55เดี๋ยวมาจ้า
สนับสนุนโดยสไปร์ปลุกความสดชื่น ปลุกสไปร์ในตัวคุณ กระดาษไอเดียแม็กซ์70 กรัม ใช้ได้ 2 หน้า คุ้มค่าเต็มแม็กซ์
ไก่คุ้ยตุ๋ยเขี่ย ออนทีวี